สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยของเราอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งท่านนะ จะบอกว่าคนนี้นี่คือรีวิวปังมากๆเลยนะคะ ทุกคนอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็แชร์ไปเยอะๆนะคะ พร้อมเปิดสาธารณะนะคะ จะร่วมเล่นเกมลุ้นรับกิจกรรมนะคะ แจกรางวัลของเราประจำเดือนนะคะ เราแจกกันทุกเดือนเลยนะ นี่ใครชอบนะคะ แล้วก็ติดตามเคสของคุณมดตะนอยอยู่นะคะ จะบอกว่าวันนี้เราพามาให้ชมกันแล้วนะคะ กับจมูก สิบสี่ วันนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนี้คือเหมือนไม่ใช่ สิบสี่ วันเหมือนทำมาแบบเพราะว่าดูสวยดูไม่มีความบวมความช้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยมากๆอ่ะใครเข้ามาแล้วก็รัวหัวใจกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าทรงสวยจริงๆเคสนี้ว้าวมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันว่าก่อนทำและหลังทำนะคะ เป็นยังไงนะอ่ะรอคนดูเข้ามาชมกันสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้เปิดภาพมาที่ความสวยของคุณวัตนอยเลยนะ นี่เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพหลังทำกันนะคะเอ้ยก่อนทำกันนะคะว่าของคุณวัตนอยเนี่ยทรงทรงก่อนทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะโอเค อันนี้เลยนะคะ เป็นรูปก่อนทำของพี่มดตะนอยนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามีมีปัญหาฐานเอียงนะคะ ปลายใหญ่นะด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นจมูกปลายงุ้มนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีความที่ฮัมสูงมากๆเลยนะ ตรงนี้คุณหมอก็จะใช้เทคนิคนะคะ ตะไบฮัมนะคะ เพื่อปรับฐานเพื่อที่จะวางซิลิโคนได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงฮัมที่มีความขรุขระนะคะ คุณหมอก็จะปรับให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเลยนะ แล้วก็ก็จะแก้ปัญหาปลายงุ้มนะคะ โดยการเพิ่มเนื้อเยื่อเทียมรองปลายไปนะคะ ยืดผนังกั้นจมูกนะ ให้จมูกเนี่ยดูเรียวสวยมากยิ่งขึ้นอ่าเราไปดูหลังทำกันดีกว่านะคะทุกคน เทียบให้ดูกันชัดๆเลยนี่สวยมากๆ เปลี่ยนจากปลายงุ้มนะคะ ให้เป็นแบบปลาย slope สวยๆละมุนละมุนนี่เลยนะคะ สวยมากๆนี่เลยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่มดตะนอย สิบสี่ วันแล้วชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
ใช้ชีวิตปกติไหมคะพี่หลังทำไป
ปกติตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
อ่ะ <laughs> ใช่เห็นรีวิวตั้งแต่ขับรถกลับเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เลยคนทักเยอะไหมคะพี่มดตะนอย
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลย อันนี้คือแบบเพื่อนรอติดตามอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่มดตะนอยพูดถึงกันหลังจากทำไปแล้วความรู้สึกของตัวเองสักนิดหนึ่ง สิบสี่ วัน รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากทำจมูกไป
ถูกใจมากค่ะ เป็นทรงที่ชอบมากทรงเนี้ยค่ะ คือเราบอกให้หมอทำแบบไหน
อืม
หมอจัดให้เราได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืมนี่เลยนะคะ ก็คือถูกใจมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เร็วไหม สิบสี่ วันแล้ว เร็วมาก
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวตัดไหมแล้วนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย อันนี้คือแบบ คือพี่มดตะนอยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเนาะ แล้วก็คือถ่ายมุมไหนก็คือสวยทุกมุมเลยนะคะ
ใช่
นี่เลยนี่เดี๋ยวเราแพนให้ดูรอบๆกัน สวยมากๆ หน้าเปลี่ยนเลย ดูหวานขึ้นด้วย รู้สึกไหมว่าว่าหน้าตัวเองหวานขึ้น
ใช่ค่ะดู smooth ขึ้นมากเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ ใช่ เพราะนี่เลยนะคะ
แต่งหน้าง่ายม ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืมนี่เลยนะคะ ถ้าใครชอบทรงแบบพี่มดตะนอยนะคะ ก็สามารถนะคะแคปรูปนะคะ หรือว่าติดตามในเพจก็ได้นะ เพราะว่าเรามีรีวิวของพี่มดตะนอยค่อนข้างแบบเยอะมากจริงๆนะคะ คนนี้แบบเซเลบของยองโดเลยสวยมากๆนี่เลยนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาปลายงุ้มตกนะคะ ให้เป็นแบบทรง slope ปลายละมุนสวยมากๆ อันนี้คืออยากจะบอกว่าแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือดูแบบไม่ช้ำไม่บวมของพี่มดตะนอยมีบวมช้ำบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลือดออกด้วยค่ะ ไม่ช้ำไม่เขียว
โอ้โห โอ้โห คือชิลมากๆเลยนะคะนี่เลย
ใช่ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ
นี่เลยนะคะ จะบอกว่าถ้าใครที่แบบยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลนะคะ เอาอีกหนึ่งเคสสวยจากรีวิวจริงๆของคุณหมอนะคะ มาให้ดูเลยนะคะ ลูกสาวหมอโดนะคะ สวยมากๆ จมูกเพียง สิบสี่ วันนะคะ หลังทำไปก็คือหน้าหวานเปลี่ยน เปลี่ยนปลายจมูกงุ้มให้เป็นปลายสวยละมุนเลย ให้หน้าดูหวานขึ้น ถ่ายรูปมุมไหนก็ขึ้นเลยนะคะ โอเค พี่มดต้นน้อยฝากนิดนึงค่ะ สำหรับใครที่แบบลังเลอยู่
เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตัดสินใจกำลังตัดสินใจหาคลินิกอยู่นะคะ ที่อยากทำแล้วคิดมานานมาก เข้ามาดูรีวิวที่คลินิกได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูรีวิวของหนูได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะรอรีวิวของพี่มดตะนอยกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ